สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมคุณหมอต้องถามเราเยอะแยะไปหมดเลยนะ ก่อนที่จะผ่าตัด วันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาไขข้อข้องใจกันกับ ห้า เรื่องสำคัญมากๆ ที่ต้องบอกทีมแพทย์ เพื่อให้ทุกอย่างปลอดภัยที่สุด
ใช่เลยครับ การให้ข้อมูลที่ครบถ้วนเนี่ยคือหัวใจของความปลอดภัยเลยนะคะในการผ่าตัด มาดูกันเลยดีกว่าครับว่า ห้า สิ่งที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
โอเค ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับคำนี้กันก่อนครับ ความเครียดจากการผ่าตัดหรือ surgical stress เอ มันคืออะไร พูดง่ายๆก็คือ ภาวะที่ร่างกายเราต้องทำงานหนักขึ้นมาแบบสุดๆ เลยตอนที่ต้องเจอทั้งการผ่าตัดทั้งยาสลบ แล้วทีนี้ถ้าเรามีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้ร่างกายรับมือกับภาวะนี้ได้ยากขึ้นไปอีกครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่เราเข้าใจว่าร่างกายเราจะตอบสนองกับความเครียดตรงนี้ยังไง มันก็คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ ที่จะทำให้การผ่าตัดของเราปลอดภัย
ที่น่าสนใจมากๆ คือการเปรียบเทียบว่าการผ่าตัดเนี่ยมันเหมือนกับการวิ่งมาราธอนของร่างกายเราเลยนะ คิดดูสิครับ นักวิ่งเนี่ยเขายังต้องบอกโค้ชเลยว่า เอ้ย ผมเจ็บเข่านะ โค้ชจะได้วางแผนการวิ่งให้ถูกใช่ไหมครับ เหมือนกันเลยครับ คนไข้ก็ต้องบอกโรคประจำตัวให้คุณหมอรู้ เพื่อที่ทีมแพทย์เนี่ยจะได้วางแผนการแข่งขัน ครั้งสำคัญนี้ให้มันปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้
เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันที่กลุ่มโรคแรกกันดีกว่า นั่นก็คือเบาหวานกับความดันโลหิตสูง สองภาวะนี้ล่ะครับ ที่เรียกว่าเป็นปัจจัยที่ซ่อนอยู่ และอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกายเราตอนผ่าตัดได้แบบ ไม่ธรรมดาเลย สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะครับทำไมต้องบอก เหตุผลก็เพราะว่า ตัวการผ่าตัดเองเนี่ยมันไปกระตุ้นฮอร์โมนความเครียดในร่างกายเราครับ พอฮอร์โมนนี้ออกมาปุ๊บ น้ำตาลในเลือดก็จะสูงขึ้นปั๊บเลย ผลที่ตามมาคืออะไร แผลหายช้า แล้วก็เสี่ยงติดเชื้อได้ง่ายขึ้นอีก ดังนั้นสิ่งที่คุณหมอจำเป็นต้องรู้มากๆ ก็คือ ข้อมูลทั้งหมดในตารางนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานชนิดไหน คุมน้ำตาลได้ดีแค่ไหน ใช้ยาอะไรอยู่ เพื่อที่เขาจะได้วางแผนจัดการเรื่องยาเรื่องน้ำตาลให้เราได้อย่างเหมาะสมที่สุด แล้วนี่ก็คือหลักการทางการแพทย์ที่มายืนยันเรื่องนี้เลยครับ เขาบอกชัดเจนว่า ยิ่งคุมน้ำตาลได้ดีเท่าไหร่เนี่ย ความเสี่ยงที่จะติดเชื้อที่แผลผ่าตัด หรือแม้กระทั่งความเสี่ยงถึงชีวิต ก็จะยิ่งลดลงตามไปด้วย เห็นไหมคะว่ามันสำคัญขนาดไหน
ทีนี้มาดูกันที่เรื่องความดันโลหิตสูงกันบ้าง ความเสี่ยงหลักๆ เลยนะคะ มันจะอยู่ที่ตอนดมยาสลบนี่แหละครับ เพราะความดันมันอาจจะสวิงขึ้นลงอย่างรุนแรงได้เลย ซึ่งมันก็ไปเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าหัวใจขาดเลือดได้ การที่เราแจ้งข้อมูลพวกนี้ให้คุณหมอทราบเนี่ย มันจะช่วยให้วิสัญญีแพทย์ หรือหมอดมยา เขาเตรียมยาแล้วก็เฝ้าระวัง เพื่อให้ร่างกายเราคงที่ที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ แนวคิดนี้เขาย้ำเลยว่า การที่เรามีจุดเริ่มต้นที่มั่นคง ก็คือการคุมความดันให้ดีตั้งแต่ก่อนเริ่มผ่าตัดเนี่ย มันเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะ ในการลดความเสี่ยงอันตรายต่างๆ ระหว่างการผ่าตัดครับ
ไปกันต่อที่อีกสองอวัยวะที่สำคัญมากๆของร่างกายเรา นั่นก็คือหัวใจและปอดครับ เปรียบไปแล้วก็เหมือนเป็นเครื่องยนต์กับการไหลเวียนอากาศของร่างกายนั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องทำงานหนักเป็นพิเศษเลยระหว่างการผ่าตัด
ยาสลบเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันส่งผลโดยตรงกับการทำงานของหัวใจแบบเต็มๆเลยนะครับ ทั้งอัตราการเต้น ความดัน การบีบตัวของหัวใจ ทีนี้ถ้ามีโรคหัวใจอยู่แล้วเป็นทุนเดิม ความเสี่ยงมันก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก ดังนั้นการให้ข้อมูลประวัติโรคหัวใจแบบละเอียดยิบเนี่ยสำคัญมากๆมากๆเลย เพื่อให้ทีมแพทย์เขาประเมิน แล้วก็เตรียมรับมือได้อย่างถูกต้องครับ
และที่สำคัญคือ มันไม่ใช่การเดาสุ่มนะครับ เรื่องเนี้ยมันแสดงให้เห็นเลยว่า การประเมินความเสี่ยงเนี่ย คุณหมอเขามีระบบการให้คะแนนที่เป็นมาตรฐานสากลเลยนะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าหัวใจของผู้ป่วยจะปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ มาถึงเรื่องปอดกันบ้างสำหรับคนที่มีโรคปอดอยู่แล้ว อย่างเช่น หอบหืดหรือว่าถุงลมโป่งพอง ต้องรู้เลยว่าการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย มันอาจจะไปกระตุ้นให้หลอดลมตีบได้นะครับ ซึ่งมันสร้างความเสี่ยงทั้งระหว่างผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดเลย การที่เราแจ้งข้อมูลพวกนี้ให้ทีมแพทย์ทราบเนี่ย จะช่วยเขาวางแผนการใช้ยา แล้วก็การดูแลระบบทางเดินหายใจของเราได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ
แล้วนี่ก็คือกลยุทธ์ของทีมแพทย์เลยครับ เขาเรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเชิงรุก ก็คือการเตรียมปอดของเราให้พร้อมที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้การฟื้นตัวหลังผ่าตัดมันราบรื่น แล้วก็ลดภาวะแทรกซ้อนให้น้อยที่สุดนั่นเองครับ
เอาละครับ มาถึงเรื่องที่อาจจะซับซ้อนขึ้นมาอีกนิด แต่ว่าสำคัญมากๆมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องยาที่ใช้อยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะกลุ่มยาละลายลิ่มเลือดครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นการตัดสินใจที่ต้องอาศัยความสมดุลอย่างสูงเลย
สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ชัดเจนสุดๆเลยครับ ถ้าเราหยุดยาเอง ความเสี่ยงคืออะไร คือลิ่มเลือดอุดตัน ซึ่งอาจจะนำไปสู่โรคหลอดเลือดสมอง หรือหัวใจวายได้ แต่ถ้าเราปรึกษาแพทย์ เราจะได้แผนการที่ปลอดภัยที่สุดครับ ซึ่งบางทีเนี่ยคุณหมออาจจะต้องให้ยาอื่นมาใช้ทดแทนชั่วคราว หรือที่เขาเรียกว่า bridging therapy เพื่อป้องกันความเสี่ยงในช่วงที่เราต้องหยุดยาหลักนั่นเองครับ ดังนั้นนี่คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับยาที่เราต้องแจ้งให้คุณหมอทราบแบบละเอียดยิบเลยนะครับ ชื่อยา ขนาดยา แล้วที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เหตุผลที่ต้องกินยานี้ เพราะอะไร เพราะว่าความเสี่ยงของการหยุดยาในแต่ละโรคมันไม่เท่ากันเลยครับ การตัดสินใจทุกอย่างมันเลยต้องอิงกับข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดเลย มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ จริงๆ แล้วหัวใจหลักของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้ก็คือ ความซื่อสัตย์และการให้ข้อมูลที่ครบถ้วนเนี่ยแหละครับ มันคือเครื่องมือที่ดีที่สุดเลยนะ ที่จะช่วยสร้างความปลอดภัยให้กับการผ่าตัดครับ
และนี่ก็คือ checklist ห้า ข้อที่สรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาครับจำง่ายๆเลย ถือเป็นเหมือนโพยช่วยจำสำคัญเลยนะ ในการเตรียมตัวก่อนจะไปคุยกับคุณหมอ เพื่อวางแผนการผ่าตัด
และนี่คือประโยคที่ผมว่ามันทรงพลังและก็สำคัญที่สุดเลยครับ เขาบอกว่า
การเปิดเผยข้อมูลไม่ได้ทำให้ไม่สามารถผ่าตัดได้ แต่มันช่วยให้แพทย์วางแผนการผ่าตัดที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทั้งหาก อันนี้เคลียร์เลยนะคะว่าการบอกความจริงมีแต่ประโยชน์
สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า หลักการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาและชัดเจนแบบนี้ เราจะเอาไปปรับใช้กับการพูดคุยกับคุณหมอ หรือบุคลากรทางการแพทย์ในครั้งต่อๆไป เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสุขภาพของเราเองได้อย่างไรบ้าง